กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อ,มนองมาเนี่ยผมกับสองสาวพิมพ์พาเพื่นคือเก่าพี่น้องเอ,อ้ยมาเลากพามาเลากเบิง่งน้องปลาเออปลาบ่อนบวับวบวัวอยู่ผมกับสาวพิมพ์พาเพื่นพี่น้องบรรยากาศยามแรงกลางทงนาเลยพาไปเบิง่งเนาะ ก็เคาสิขายพี่น้องก็เป็นไงบรรยากาศยามแรงพี่น้องเอ้ยมาแต่งกับบอมี่มาพี่น้องม่แต่คืออามันเสื้อพิมสายกินพี่น้องแม่สายโลไมีหัวกบพี่น้องเอ้ยต้นถอนถวิถวิถิ บรรยากาศยามแรงกางตรงนี้ผัวเป็นคนเกลือปลาพี่น้องดอกไม้แกไม่เห้นเลยพี่น้องเลยกันน้องสาวพิมก็หัวชิคขยพี่น้องไม่แต่กอบักใหญ่บักใหญ่งามอีกพพ้่มพี่น้องมองขั้นขาดพี่น้อง วางพนตกดิ้นวางนั้นเนาะขาดมองนี้คันน้องชอบพิมพ์พี่น้อยกูนน่ค็แม่น้องบัวเดาไาพ่ชอบพิมพ์พัาดเหล่าพี่น้องเอ,อ้ย ดอกไม้มีพี่น้องเอ้พันต่างการดอกไม้มาตัดดอกงำงๆพี่น้องหนึ่งจะพิมพ์พันหลอกยำแรงพี่น้องอยู่หนะ้าอยู่นอนนองปลาปลาบอลบัวบาบัวา,า,า,าย มาแต่ดาวงามปลาบ่อตอมตีมตอมตีม ต้นหฮมพี่น้องปุ้ยมีต้นหัวชีไข่ฝากกดไลค์กดแชร์สองซาพิมพ์าเพิ่อนได้ดพี่น้องโอ้แซมไม้เพื่อกลังเกี่ยวหยาให้งูอ่ะพี่น้องย้มคำปู้ยปลาตัวใหญ่กระโดง ก็ปลายิมคำพี่น้องบรรยากาศน้ำเลอ้ยงเขาหน้าพี่การทงน้ำพี่น้องบรรยากาศดีดี ลมเย็นว่ยว่ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยเข่าทอกเลยสวัสดีพี่น้องวันนี้มาเก็พบกับสาวใหม่พี่น้องเพิ่นมาเกี่ยวหญ้ามาหลักทายเอ้าพี่น้องเอ้ย เกี่ยวแท้วันเข่านีะพ่อได้แห้งเข่าขื้นเนาะมันลายแห้งมันลายแห้งเพิ่นเลยมาเกี่ยวพี่น้องเอ้ยหญ้ากดักกนอเกี่ยวออกย่าหญ้าลีลอพี่น้องเอ้ยปวดว่าหญ้าเข่าจนบ่ขึ้นเพิ่นก็เลยเกี่ยวเนาะพี่น้องบรรยากาศยามแรงในการเกี่ยวหญ้ามาหลักทายอดอกอันนี้กะบ่ได้ตั้งใจมาพี่น้องเอ้ยบ่มีเหื่อย บอดแดดอีกอน้อพี่น้องนี่นี่แหละชีวิตลูกสาวนาพี่น้องเอ้ยนางสุภาพนะสุดิน,นะดนบรดเหตุกับบดกินแต่ละมืตอต้องเหตุน้องพี่น้องชินนนอยู่บอาาาาดอา แต่งเงินไปเศร้าล่งไปเศร้าโหเจ้าสิเนี่ยเพ้นก็เข่าวทุกคนเลยน้องปลาทั้งหลังพี่น้องเอ้ยปลากระปายเบิร์ดแล้วพี่น้องเอ้ยขั้นขาดไปกินดองย่างกะโบลายคนตกแห้งขั้นก็เลยขาดขั้นน้องหลัดเบาไว้พี่น้องเอ้ยเลยปล่อยมันไปเน่ ทำบุญทำบุญปล่อยปลาพี่น้องชมเลยแหละมันก็เป็นคืออันคือคำว่าปเลยได้ปล่อยปลาสือปลามาปล่อยสือปลามาปล่อยโอข่าวหน้าพี่น้องกําลังถอกพี่น้องเอ้ยข่าวหน้าก็แหละมืเอื้อมกไม่เกี่ยวอีกไม่ตันไปหยาไม่แต่หยาหยากระโดดกระเดือพี่น้องหยาอลีอโลอฝากกนเล่ยคนเส่ สองสาวพิมพาเพิ่นเเดอพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปพี่น้องเอ้จุก,กุสุคนผู้ที่อยู่ในประเทศและกต่างประเทศน้องพี่น้องฝากกดติดตามสาวพิมพ์ในเดอพี่น้องสาวพิมพ์าหลาะพี่น้องเลยหลาะไปแบบบานๆความป่วน ความไปพี so ่น้องเอ้ยบอกให้เบาเรื่องไปสาวฟิพ์ใส่เราอยู่แหละเนาะพี่น้องสองไอ้น้องสิเป็นเบากันเรื่องเกี่ยวหยาพี่น้องเป็นจะเกี่ยวหยาเมื่อยไกลเกี่ยวหยาเมื่อยไกลพี่น้องหนาหยาอยู่ข้างน้องพี่น้อง เ่ากระเาอเอลีโลพี่น้องดอกไม้ก็พอดอกไม้พี Naj ่น้องไปต้องการดอกไม้มาสื่อน้ำซชาพิมเด้อพี่น้องซชาพิมกะสิขายคอกะสิไ้พี่น้องเอ้ยัวสิขายกะบอดี้อึดได้ยากพี่น้องหลายลายคอบางไงบางไงพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ซาพิมพนะ์ในเด้อพี่น้องอย่าลืมกดติดตามให้ซาพิมพนะ์ในเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะพี่น้องมาฮอน้กระจบคลิปเพียงสามนี่ขอบคุณข,ขอบใจหลายผูย้ติดข่าวมาติดตามแหลก็ผู้ติดข่าวมาเบึงส่องซาพิมพ์ผ้าพิ้นเด้อพี่น้นองขอบใจหลย,ลย,ลยบ๊ายบาย